ยาบ้าเราก็กำหนดเส้น แบ่งในเรื่องของการทำคดีให้ ง่าย ง่ายขึ้นคือมีปริมาณ ไม่เกินหนึ่งเม็ด หรือ ร้อยมิลลิกรัม แต่ถ้าหากว่าเป็นสารบริสุทธิ์เนี่ยก็ยี่สิบมิลลิกรัม ก็เอาง่ายๆเป็นยาบ้าก็หนึ่งเม็ด มีความผิดครอบครอง โดยไม่รับอนุญาตเนี่ยก็มีโทษทั้งจำคุก แล้วก็ ปรับ และคดีความต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะต้องถูกดำเนินการในเรื่องของการ ตรวจสอบทรัพย์สินและยึดทรัพย์และในกรณีที่ ในชุมชนหมู่บ้านเนี่ยเราก็มั่นใจครับว่าเรามีผู้แทนของแต่ละกระทรวงเนี่ยจะช่วยกันเป็นหูเป็นตา ใครแจ้งก่อนคนนั้นก็จะมีสิทธิ์ได้รับ ส่วนแบ่งจาก รางวัลนะครับรางวัลสินบน ในส่วนของประชาชนผู้แจ้งก็คนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนของ ทางราชการในเรื่องของการดำเนินการต่างๆนั้นก็มีสัดส่วนนะครับตั้งแต่การจับกุมจนถึงขั้นตอน ก่อนถึงศาลเนี่ยนะก็ก็จะมีส่วนแบ่งตามเป็นขั้นตอนอะไรต่างๆผมก็ได้กำชับให้ปปส.เนี่ย ได้นำเอาตัวเลขหรือ ออกมาทำความเข้าใจให้กับประชาชน
ท่านคะขอเหตุผลในการพิจารณาให้ยาบ้าหนึ่งเม็ดอีกนิดนึงได้ไหมคะว่าเราใช้เหตุผลอะไรมากำหนดตรงนี้เป็นเป็นข้อมูลทางด้านสุขภาพหรือว่าเหตุผลทางด้านไหนบ้างนะคะที่มาพิจารณาประกอบ
หนึ่งพี่น้องประชาชนนะครับเขา บอกถึง ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชุมชนลูกหลาน แล้วเราก็ดูจากสถิติ การจับกุมเดิมทีเดียวเลยก่อนที่ยังไม่มีห้าเม็ดเนี่ย กี่เม็ดก็ได้เป็นผู้เสพก็ต้องก็ต้องปล่อยไปบำบัดหมดนะนะแล้วก็มาถึงห้าเม็ดดูจากสถิติตัวเลขเนี่ยมันสูงสูงขึ้นนะครับจาก ที่ท่านผู้บัญชาการตัวเลขให้ดูเนี่ย ถ้าไอ้ช่วงประกาศห้าเม็ด เพิ่มขึ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้ก็ให้มันเหลือเม็ดเดียวนะเม็ดเดียวที่จะได้ดำเนินคดีและทำคดีให้ ให้ง่ายกับการปฏิบัติแล้วก็ให้ได้ผล ในการดำเนินการก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของการบำบัดรักษาเนี่ยเราจะได้ติดตาม นะถ้าหากว่าคนที่ถูกจับกุม มีหนึ่งเม็ด ที่จะไปสมัครใจบำบัดเช่นเขาต้องบอกได้ว่าเขาซื้อยาเสพติดนี้มาจากไหน เพื่อการดำเนินคดีแล้วก็ผู้ขายไม่ว่ารายเล็กรายใหญ่เนี่ยก็สู่กระบวนการยึดทรัพย์ เราทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ให้ง่าย หนึ่งเม็ดก็ ผิดมีสิทธิ์ถูกจำคุกได้นะครับ